สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนของผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลิน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อสวัสดีวันอาทิตย์ตอนสายๆด้วยนะครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ที่อาณาจักรแสงทองฟินแลนด์นะครับ อยู่ตรงโรงโรงครัวโรงอาหารครับพี่น้อง เพิ่งไปแลกเงินมาทำอะไรให้ศิลปินเพิ่งกลับมาครับผม ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับเดี๋ยวพามาชมอัปเดตครับพี่น้องว่าตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้วนะครับ ชมบรรยากาศด้วยกันครับผม ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง คาเฟ่ด้านข้าง โรงอาหารครับผม ตอนนี้ช่างก็มาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ช่างก็มาทำงานอยู่นะครับผม วันนี้เป็นวันไลฟ์สดกลุ่มปิดนาริตะไลฟ์นะครับผมนาริตะไลฟ์ครั้งที่ห้าสิบเอ็ดครับผม เราไลฟ์สดคืนนี้ปกติเราไลฟ์ที่วันเสาร์ครับผม เพราะว่าติดงานหลายงานก็เลยเลื่อนมาเป็นวันอาทิตย์ครับผม เราเหลือเราเจ้าในพี่น้องเด้อหมดแรงพี่น้องนาริตะไลฟ์กลุ่มปิดของเรา มาไล่มาไล่ศิลปินรอบนี้ปังมากนะครับ เห็นแล้วขนลุกแล้วก็ดีใจกับน้องๆด้วยครับผม ขอบคุณแม่ๆบ้านฮักทุกบ้านนะครับผมรอรุ่นรอชมคลิปมาไล่พี่น้อง รอรุ่นรอชมคลิปอะไรนะครับ มาไล่ศิลปินแสงทองฟินแลนด์อลังการงานสร้างมากรอบนี้ เดี๋ยวครับผมพามาอัปเดตพี่น้องพามาอัปเดตนะมาคุยกันไปนั่มครับพี่น้อง บรรยากาศถือว่าโอเคอยู่ครับผมแดดเอาเอาร้อน แบบว่าฝนบ่ตกครับผมเมื่อคืนฝนตกแบบแห้งครับเมื่อคืน ฝนตกแรงมากเมื่อคืนครับผม ชมบรรยากาศกันครับ ตอนนี้ช่างก็มาติดฝ้าแล้วครับฝ้าด้านนอก โอ้ช่างต่อเติมเราใกล้เสร็จหรือยังพี่
แล้วยังยังนะครับ
รอแต่พื้นอย่างเดียวใช่ไหม โครงสร้างเสร็จแล้วเนาะ น่าจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหม วันนี้วันอาทิตย์หยุด <laughs> หยุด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 บ้างไม่หยุดบ้างใช่ไหมทำไปเรื่อยๆครับผมประมาณนี้พี่น้องทำไปเรื่อยๆครับผมถ้ามาอัปเดตครับพี่น้อง ช่างทำห้องน้ำมาอยู่ใช่ไหม ต้องใช้พักเที่ยงเนาะ
พักเที่ยงครับ
ตอนนี้ฉาบใกล้เสร็จแล้วครับผม อัปเดตกำแพงอัปอัปเดตอาณาจักร นะครับผมโอ้ทางกินข้าวพี่น้องช่างกินข้าวนะครับ นี่ครับผมกำลังมาติดฝ้าด้านนอกครับผมโรงครัวของเราติดฝ้าด้านนอกนะครับ เออเป็นจะแสบครับผมเอากินครับครับครับเอาเทือแสบเส้นแสบ โอ้ทีมช่างกินข้าวพี่น้องทีมช่างติดฝ้าเลยพี่น้องนะ ตอนนี้กำลังติดฝ้าด้านนอกนะครับ โอ้นางกินข้าวในครัวแบบดีเลยตอนนี้ แบบดีแบบดีแสบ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 พี่น้องละกำลังติดฝ้า อืม ฝ้าฉาบเรียบนะครับ เนี่ยผ้าชมบรรยากาศครับผม นั่นนี่ห้องน้ำเราก็ฉาบเสร็จแล้วเพราะว่าจับเชื่อมเสร็จแล้วนะครับจับเชื่อมเสร็จแล้วแล้วก็ จะฉาบผมครับผม โอ้ฉาบเนียนมากนะครับ โอ้ ช่างห้องน้ำยิ่งเนียนกว่าอีก อืมอันนี้คือขีดไว้ไว้ปูกระเบื้องนะครับตัวนี้ที่ขีดขีดไปปิดปูกระเบื้องนะครับ โอ้ห้องน้ำคือกว้างดีห้องน้ำไหม ห้องน้ำสุดยอดมาก ตอนนี้ช่างพักเที่ยงนะครับตอนนี้ช่างพักเที่ยง พระท่านในเที่ยงพี่น้องสิบเอ็ดโมงกว่าหนึ่งตอนนี้ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านโดมแล้วก็ตรง โฮมสเตย์ครับผม ไปแลกเงินมาตอนนี้น้องอ้อมน้องอ้อมกำลังใส่ซองอยู่นะครับตอนนี้ น้องอ้อมกำลังใส่ซองอยู่ มาไลรอบนี้พี่น้องปังมากนะครับผมเห็นแล้วขนลุก สุดยอดดีๆพี่น้องสุดยอดดีๆขอบคุณแทนน้องๆเด้อ ขอบคุณแทนน้องๆศิลปินทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณมาก ที่แม่ๆบ้านฮักทุกบ้านเมตตาน้องๆครับผม ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณจากใจช่างน้อยขอบคุณจากใจช่างทำอะไรให้ แสงทองฟินแลนด์ครับผม มันแล้วเรานี่ปังแห้งครับพี่น้องปังแห้งสุดยอด รอชมคลิปอะไรหลดพี่น้องมาแรงเดี๋ยวผมลงให้เบิ่งครับผมรอชมคลิปมาอะไรเลยนะครับ มาอะไรหลายแสนพี่น้องรอบนี้ วันนี้วันนี้ช่างหยุดนะครับวันนี้ช่างทำหอพักเราหยุดหนึ่งวัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับผมแต่ว่าช่างของโดมของเราไม่หยุดนะครับ ช่างทำโดมไม่หยุด ไปรุ่นไปชมว่าทำถึงไหนแล้วโอ้น่าจะทำกันศาสตร์แล้วนะ เห็นต่อลงมาแล้วน่าจะทำกันศาสตร์ น่าจะทำกันศาสตร์ โฮมสเตย์เราก็ วันนี้น่าจะหยุดนะครับโฮมสเตย์ น่าจะหยุดเพราะเป็นวันอาทิตย์ มาทำทุกวันครับผมตั้งแต่วันนั้นแหละมาทำทุกวัน น้ำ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 โอ้ช่างกินข้าวป่ะช่าง พักผ่อนกินข้าวเห็นปะ พี่น้องโดบเรา ไม่แค่กันสาดไปแม่นั่น กันสาดบ่ บ่ กันทั้งคางเลยเด้ อืม กันกันสาดฝนบ่น่ะ โอ้ กันยอดสาดกันฝนกันได้บ่ โอเคโอ้ พอดีละ พอดีจังฝนบ่สาด แมนแมนฝนบ่สาดแล้ว โอ้เสียไปทั้งสี่เส้นมานี่ กันโยนพี่น้องถ้าฝนสาดก็จะเอาแผ่นมาแปะใส่ได้เลยเนาะ เตรียมพร้อมนะพี่น้อง โอ้ทีมสร้างมาพักกินข้าวว่าทีมสร้างไหม วันอาทิตย์กับบ่หยุดเลยเนาะวันอาทิตย์เนาะสุดยอด สุดยอดสุดยอด โอ้คือสูงเห็นเนาะ วันอาทิตย์ก็ลุยเลยนะครับช่างเรา วันอาทิตย์ก็ลุยงานเลยช่างสุดยอดมาก อันนี้คือกันโยกนะครับ กันไว้ว่า โครงสร้างโยกไปโยกมาผม ให้ตั้งแน่นนะพี่น้อง ตอนนี้กอกกอกปูนเสร็จทุกเสาแล้วนะพ่อเนาะ โอ้ขึ้นแน่นปึ๊กปึ๊กดีแท้บัดนี่
ถ้าก็เสาปูนแล้ว
ปกติเสาจะไม่ก่อนะครับ อันนี้เพราะว่าเพื่อความมาตรฐานก่อปูนกันสนิมด้วยนะพ่อเนาะ นั่นแล้วก็ทน ว่าสิเดวัดใส่หลังคาเร็วๆดิวันนี้
ท่านสิมามืออื่น
หลังคาสีไหน
ได้สีธรรมดาแต่ว่าไอ้
สีขาวธรรมดาเห็นปะ แต่ว่าหนาเป็นปะ อ๋อสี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 สันไทยปกติเนาะ สีมาตรฐาน
ขอบมันก็สีน้ำตาล
โอเคเออเทียมตันเทียมภาพเทียมตัน
ออกมาน้ำกันหล่น
เดี๋ยวครับครับช่วงอยู่ของเก่าแล้ว ได้ได้หลังคาแล้วนะครับ หลังคาสีฟันไทยสีปกติครับ แต่ว่าเอาเอาอย่างหนา ขอบก็สีเลยครับ ขอบสีน้ำตาลนะครับพี่น้องนะเนี่ยขอบสีนี่แหละ มุ้งกระเบื้องห้วยสีข้าวเดียวเดียวตัวมุ้งกระเบื้องเอ้ยมุ้งมุ้งหลังคาเนาะ อันมือหนึ่งแล้วพอเนาะ
มือกูกลัวสองมือนี่ละ
อ๋อ สุดยอดสุดยอดแล้วเร็วอยู่พี่น้องเสร็จเร็วกว่าที่กำหนดไว้ครับผม เสร็จเร็วกว่าเสร็จก่อนวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่นะครับผม ช่างก็จะหยุดพักผ่อนกินข้าวแล้วพี่น้องบัดนะได้ยังกินข้าวแม่ตอนเที่ยงตำหุงปิ้งไก่ก็บ่ อ๋อครับผม เดี๋ยวพาไปชมกำแพงนั่นนั้นครับผม เอฟซีว่าท้ายกำแพงให้เบิ้งแน่เอฟซีว่าบ่ได้ท้ายดนครับผม ให้พี่น้องว่าเบิ้งกำแพงกำแพงแทงใจของเรา กำแพงกั้นฝุ่นกำแพงกั้นเขตแดนนะครับแล้ว เอฟซีว่าท้ายกำแพงให้เบิ้งแน่บ่ได้เฮ็ดไร้มือแล้วนะ จัดให้ครับผม เอฟซีคอมเมนต์มาสั่งมาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่าคอมเมนต์บางบางคอมเมนต์มันตอบขึ้นมาได้ครับผมแต่ว่าช่างมาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆนะครับผมที่คอมเมนต์มา เป็นกำลังใจให้ทีมช่างของเราครับผม นี่คือกำแพงของเรานะครับ อัปเดตทั่วอาณาจักรในวันนี้ แห้งแล้วพี่น้องมาขึ้นหยุดไปหามือมาขึ้นเทลงแบบแห้งครับผมเทมาอย่างแรงนะครับเมื่อคืนฝน อัปเดตกำแพงให้ เอฟ ซี ดูก่อนครับ นี่ครับผม กำลังแห้งพี่น้องฝนตกมาอีกมีหนามอีกแล้วไปดูตรงที่ต่อเติมของเรานะครับ ไปถึงไหนแล้ว เอาเต้โอ้น้องเต้หนักคนหนักคนอาบน้ำพี่น้องเนาะ น้องเต้ลงเล่นน้ำประจำเลยน้องเต้นี่ อัปเดตให้ดูนะครับผมอัปเดตทุกวันละพี่น้องอัปเดตให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งทุกมือนะครับเนาะ วันนี้ซ้อมใหญ่ฮอด ห้วยบอลผู้จัดการนี่ลุย พาน้องๆซ้อมฮอดตีสามผมพี่น้องขึ้นเพื่อความเป๊ะนะครับเนาะอลังการมากรอลุ้นแล้วชมโชว์ด้วยพี่น้องเด้อ ครับผมนี่ไงครับผม โอ้ได้เยอะแล้วนะครับได้เยอะแล้ว ต่อเติมได้เยอะแล้ว วันนี้ก็ทำแบบว่าทำแบบว่าแพทเรื่อยๆครับผมวันนี้ช่างไม่หยุดนะครับวันนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับเหนื่อยก็พักครับผม ประมาณสามเมตรห้าสิบนะครับจากเสาเข้ามาประมาณสามเมตรห้าสิบ ประมาณสามเมตรห้าสิบครับผมมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับผม ครับพี่น้องเดี๋ยวช่างน้อยพาเพลินกับทีขอปิดที่ไปเพียงเสร็จทั้งนั้นพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะไปช่วย ส่งลิงก์แล้วก็ ดู น้องอ้อมกับแม่น้องอ้อมทำอะไรครับผม เราลุ่นเราชนนะพี่น้องเด้อมาลัยศิลปินแสงทองฟินแลนด์รอบที่ห้าสิบเอ็ดคืนนี้กลุ่มปิดครับผม มาลัยเห็นแล้วอลังการมากครับผม ก็สุดท้ายเนี่ยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินคลิปนี้เอาไว้เท่านี้พบกับชินาสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีไม่ใช่ลำลำเรื่อยๆนะครับเด้อความเจ็บจะได้ความไข่จะมี